The enemy in objective Delta 1 has The enemy is attacking objective Bravo. Delta. Objective Echo has been captured by the enemy.
เพื่อนๆเติมเกม Delta Force แล้วรู้สึกราคามันแรงไปไหมครับ วันนี้ผมขอนำเสนอร้านเติมเกม Top Up Gamer เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มีrefund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย อย่ารอช้าไปเติมเกมที่ Top Up Gamer กัน ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ GeneralFew นะครับ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยจากเวที Delta Force นะครับผม วันนี้มาถอดรหัสรถถังแต่ละคันกันครับ ใครยังเลือกมั่ว เลือกตามเพื่อนบอกเลยทีมมีโอกาสแพ้ รถถังมันไม่ได้มีไว้แค่ยิงอย่างเดียว บางคันคือสายบวก บางคันคือสายซัพ ช่วยทีมเงียบๆ แต่โคตรสำคัญ วันนี้ผมจะพาไปดูว่าคันไหนเหมาะกับสถานการณ์แบบไหน เลือกให้ถูกแล้วจะรู้เลยว่าเล่นยังไงให้โปรนะครับ โอเคครับ เรามาดูคันแรกกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น M1A4 Battle Tank นะครับผม จะเป็นรถถังใหญ่นะครับ นี่ของแต่งที่ผมใช้ในการเล่นนะครับ ก็จะเป็น High Explosive แล้วก็ Heavy Machine Gun แล้วก็ Thermal Smoke แล้วก็ Active Defense นะครับ แล้วก็ต่อมารถคันนี้ก็จะเป็นรถความถึกที่ระดับประมาณ 80-90% เลยนะครับ เป็นรถที่ถึกมากในบรรดารถถังทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาก็รถคันนี้ก็จะใช้เป็นหน่วย ผมให้เป็นหน่วยโจมตี มากกว่าฝ่ายกันนะครับ ถ้าเล่นฝ่ายบุกแล้วก็รถคันนี้เยี่ยมมากๆครับ เพราะว่าสามารถยิงเปิดทางให้ ศัตรู ตายได้เป็นจำนวนมากด้วยปืนระเบิดนะครับผม ก็คือสามารถยิงให้เพื่อนๆสามารถเข้าไซต์กันได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นฝ่ายกันผมให้น้อยกว่าฝ่ายบุกเพราะว่ารถคันนี้ไม่จำเป็นต้องยิงเปิดทางให้เพื่อนเข้าไซต์นะครับ
Allied forces are engaging at objective Delta 1. They've lost.
ส่วนต่อมาก็จะเป็นรถ LAVG1 นะครับ ไปดูของแต่งกันนะครับ ของแต่งก็คือก็ใช้เป็น APFSDS นะครับผม แล้วก็อาวุธรองก็จะเป็น Wide Guide Missile นะครับ แล้วก็ จะเป็น Defensive Grenade นะครับ ที่จะเป็นระเบิดรอบรถนะ หรือจะเป็น Active Defense นะครับ รถคันนี้ผมให้อยู่ tier ประมาณความถึกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50-60% นะครับ รถคันนี้ผมให้เป็นรถที่เป็นฝ่ายกันดีกว่าฝ่ายบุกนะครับเพราะอะไร เพราะว่าปืนนี้สามารถยิงระยะไกลได้นะครับผม แล้วก็มี grenade defensive grenade นะครับ ที่เป็นระเบิดรอบรถนะ เราสามารถปวนเข้า site แล้วกดใช้ grenade ได้นะครับ ทำให้ศัตรูตาย เป็นวงกว้างนะครับผม ตายเป็นจำนวนมากได้เลยนะครับ
Alpha 1. Objective Charlie 2 has been captured by the enemy. Allied forces are engaging at Objective Bravo. Attention, Objective Charlie 1 is now under enemy control.
ต่อมานะครับก็จะเป็น LAV AA นะครับผมทุกคน รถคันนี้ผมให้อยู่ความถึกประมาณเท่า G1 เลยนะครับ 50-60% รถคันนี้เน้นเป็นยิงอากาศอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยเน้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยเน้น ไม่ได้ดีทั้งบุกทั้งกันเลยนะครับ เอาไว้แค่ยิงเครื่องบินอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูของแต่งเลยกันดีกว่า ของแต่งก็จะเป็น 30 มม. นะครับ แล้วก็ AA Missile เอาไว้ล็อกเป้าสำหรับ ยิงเครื่องบินนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Thermal Smoke นะ หรือจะเป็น อันนี้ก็ได้นะ ใช้สลับกันได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าเราจะเข้า site นะครับ เราควรใช้ Defensive Grenade นะครับ หรือว่าถ้าเราต่อสู้กับเครื่องบินเยอะๆ บ่อยๆ เนี่ย ใช้เป็น Thermal Smoke ครับ จะป้องกันการโดนล็อก missile ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ Repair คือซ่อมสามารถซ่อมรถได้ โอเค นะครับ ส่วนรถคันนี้ก็จะมีประมาณนี้
Combatants in Objective Charlie 2 have been eliminated. We are in the lead. Hold steady.
ต่อมาก็จะเป็น FSV นะครับ เป็นรถคันที่ว่องไวมากๆเลยนะครับ ผมให้อยู่ tier บุกดีกว่ากันนะครับผม เน้นบุกมากกว่านะครับ รถคันนี้จะเป็นรถที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับ เข้าแล้วออกอย่างไวนะทุกคน เป็นรถที่สามารถยิงคนได้ดีมากๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ ด้วยการปรับแต่งแบบนี้นะทุกคน จะใช้เป็น 90 มม. นะครับ แล้วก็เป็น Heavy Machine Gun นะครับ หรือว่าแล้วก็เป็น Thermal Smoke นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Active Defense นะทุกคน ด้วยรถคันนี้ที่มีความว่องไวนะทุกคน แต่แลกกับการที่แบบว่ารถคันนี้ ความถึกนี่แค่ประมาณ 20-30% นะครับ โดน C4 ประมาณ 2 ลูกเกือบพังนะครับ เหลือประมาณ 9-10% นะ ส่วนโดน AT4 ประมาณ 3-4 ลูกรถคันนี้ก็ระเบิดได้เลยนะครับผม แต่ว่า แต่แลกกับการที่รถคันนี้สามารถวิ่งได้ว่องไวมากนะครับ เคลื่อนตัว ได้อย่างคล่องแคล่วเลยครับผม ไม่ใช่สำหรับการบุกอย่างเดียว ผมเน้นเลย
Well, it's just a little mistake. Strategic beacon ready to deploy.
โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็น Light Tank นะครับ GTO 35 นะครับผม รถคันนี้เป็นรถผมให้เน้นไปทาง กันมากกว่าบุกนะครับผม รถคันนี้ค่อนข้างที่จะถึกนะ ถึกรองลงมากับM1 Battle Tank คันนี้เลยนะครับ M1A4 Battle Tank เลยนะครับ ความถึกอยู่ที่ประมาณ 80 70-80% เลยนะครับผม ของแต่งนี้ใช้เล่นในการกันนะครับ ก็จะเป็น ปืนหลักก็จะเป็น Launcher Missile นะครับ สามารถยิงได้ระยะไกลแล้วแบบติดตามได้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Heavy Machine Gun นะครับ แล้วก็ Thermal Smoke หรือ แล้วก็Active Defense นะครับ
Allied forces are. Our vehicle has been marked high threat by the enemy. Allied forces are engaging at objective.
เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันกับผม สามารถแชร์ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เอาเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you.